หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือว่าปัจจุบันที่เปลี่ยนมาเป็นกุ้งพลอย อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์และก็แม่ของลูกสาวน้องวีจิ และก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านของกุ้งพลอยและก็หนุ่มศรรามนั้นก็ได้เลิกลาด้วยสาเหตุที่ทางด้านของกุ้งพลอย ได้ไปติดการพนันและก็มีหนี้สินรุงรัง และก่อนหน้านี้แค่ไม่กี่วันทางด้านของกุ้งพลอย ก็ประกาศออกมาว่าจะจีบอดีตสามีอย่างหนุ่มศรราม พร้อมทั้งชวนออกเดทจนทำให้แฟนๆนั้นเข้ามาแบบว่าลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียว และล่าสุดทางด้านของกุ้งพลอยก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับฝากบอกชาวเน็ตให้ช่วยไปกล่อมอดีตสามีหนุ่มศรราม ให้ใจอ่อนและก็ยอมเปิดให้ตนเองนั้นได้จีบอีกครั้ง รวมถึงยอมไปออกเดทด้วย ก่อนที่น้ำตานั้นจะไหลออกมาด้วยความที่ตื้นตันใจ ที่มีแฟนคลับหลายคนต่อหลายคน ลุ้นให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม และแน่นอนว่าใครๆเขาก็อยากให้ครอบครัวนั้นมีพ่อแม่ลูกแบบครบถ้วน ถ้าปัญหาไม่ได้ใหญ่ ถ้าทุกอย่างแก้ไขหมดแล้ว ถ้าพร้อมที่จะเดินต่อไปกำลังใจจากชาวเน็ตนั้นมีล้นหลาม ขอให้ทางด้านของกุ้งพลอยและก็หนุ่มศรรามนั้นกลับมาเป็นครอบครัว เพื่อความอบอุ่นแก่น้องวีจิด้วย